โอ้ย
จะมันรถก็เนี่ยเหลือ เป็นหลายรอบ
เอาแต่ความเดียวอยู่หั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ใครมาอีหลีนี่ล่ะ คือกันเลยกับสี่กับแปด
อืม
มันสิบ่ใครมานำกัน คือนอนอยู่หั่น
อืม
กินข้าวอิ่มไหมบ่
เอออยากนอนเนาะกินข้าวเราก็อยากนอนจ้ะ
บ่
กินข้าวง่ายแล้วก็อยากนอนอยากนอนจังมัน
เอาของง่ายบ่
ย่างขึ้นบ่นอนขึ้นนอนบ่หลับเด้ หนึ่งกินข้าวง่ายแล้วอยากนอนจัง
นอนตัวนอนเต็มเดิมนะ
อืม
สี่สามสี่สอง หนึ่งหนึ่ง
สองตัวไม่ยังอีก
สองตัวเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
มีอีกวะ
นี่ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม ห้าสี่คือจะว่างนั่นน่ะ พ่อแล้วนะ
ซ้ำนี่
อืม
คัน
มันซ้ำนี่ก็คือหลายแต่เด้นี่บาทนี่แม่นบ่ล่ะ
หลายต่อสี่ชุดพุ่น
แม่น
เลขมันออกชุดเดียวนึง
นี่ล่ะ
หนึ่งห้าแปดตัวเลย
อืม
อืม อันนี้
เอาศูนย์ใส่เก้าใส่เจ็ดใส่น่ะ
นี่บ่
อืมนั่นแหละ ตั้งนานนั่นเดียว
ศูนย์ใส่ก็ได้
อ๋อนั่นเดียว
อันนี้ก็เก้าใส่
อืม
จาน
อืมพ่อละบาทนี่
จานนั่น
แม่อาจารย์ไหม
ย่านหยัง หลายอาจารย์ก็หลายตัว
บ่แม่น ย่านมันออกเลขน้องอ้าย งวดนี้
นั่น
อีหลี
เรื่องเป็นน้องเป็นอ้ายบ้านไหม
ยังเป็นน้องอ้ายเนี่ยย่านเลขเลี้ยงนั่นแหม
อืม
ย่านย่าน เพราะว่าตั้งใจว่าสิบ่ซื้อเลขเลี้ยง ย่านมันออกเลขเลี้ยง ในความคิดนี้นี่ หลายว่าสิ ซื้อเลขตัวนึงสูงตัวนึงต่ำแบ่งสันนะ
ตัวต่ำตัวไหน
ต่ำก็อยู่หนึ่งอยู่ศูนย์พุ่นละ
ปวด
ต่ำต่ำพุ่น บ่ว่าแตะปุ่นละ เอาไปเก้านะ
ไม่ใช่ที่มาของมันมาเตือนจะได้กระไดมีติดเจ็ด
อืม
อืม
ซื้อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
ซื้อตัวได้ก็ได้ว่าตั้งแต่ให้ติดเจ็ดดิ
จ้ะ
แสดงว่าเลขที่นี่เด่นเจ็ดตัวนะ
เห็น มันง่ายถึงแฟนมาเจ็ดหนึ่ง
ใครก่อน
หกเก้า
อีเม็ดร้านมันเนี่ยจอน
มาสี่แม่
อืม
อืม
อีกตัวนึง
พระเจ้าเด่นเจ็ด
อืม
แต่ว่ากันแต่เตือนคือตรงนี้เจ็ด
แต่ว่าเจ็ดแปดนี่ ร้านน้ำมาตั้งแต่งวดมึงหันผมนะ
อืม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแมนเจ็ดแปดเจ็ด
อืม
อ๋อเจ็ดเก้าอ๋อเก้าเจ็ดนี่
อ่า ยึดแต้มเดียวย่านมันเจ็ดแปดอยู่งวดนี่
โอ้โห
ออกรถกันบ่ย่านถือมันวะ
แมน
แต่บ่ย่านถือออกมารถคือ
อ่า
เออ มันอยากให้ถือออกมา
เอาซ้ำนั่นน่ะมันหลายแล้วพอละ
มันหลาย
แม่น
แต่อยู่นี่กับว่าหลายอยู่นี่
ได้มันแต่เท่านี้แต่ว่าหลายเยอะ
มาใส่ผู้ทางเงินเหลี่ยมตัวเนี่ย
เยอะอีเรื่องแหละ
เอาในช่องเป็นว่านี่เด้อเลขคนมักนะครับศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า สี่ เลขมาคล้ายๆกันหมดเนาะ
แม่น
เจ้าใดสำนักใดก็มาคล้ายๆกัน ว่ามันก๊อปปี้เอา แต่เก่ามันเปลี่ยนอยู่เด้อ
เป็นจังซี่เรียกว่าไหม
คันเลขมานำกันหมดนี่ ของผู้ใดก็มาหมดนะว่านะนะ
ถ้าตรงกันนี่
มันมักสิ เตือนหน่อยๆแม่นพลิกหน่อยๆนี่ไหม
เปลี่ยนไปหน่อยๆฮะ แม่น ย่านเป็นนักสั่นเลยจ้ะนี่
งั้นพลิกไปหน่อยๆเพราะฉะนั้นเฮา นี่สมมุติว่านี่แม่ว่าศูนย์ เจ็ด แปดหรือเก้า เจ็ด แปดเนี่ย เฮาสลับ เฮาสลับ
สามเก้าศูนย์บ่ สามศูนย์เก้าบ่
ว่าแล้ว ก็ แปดศูนย์เจ็ดเป็นสิแล้ว
อืม
นั่นมาละ
แม่น
เฮาก็สลับ
แต่ซับไปซับมาอีก
อ่าสลับกัน แต่ว่าเป็นห่วงอยู่เลขเจ็ดแปดงวดนี่นั่นเลขเจ็ดแปดมาอยู่ พี่น้องเบิ่งหน่อยนะครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้ สิมักคือกันบ่นะครับ
สิมักเขาว่ามากว่านะ
บ่ว่าสิเป็นสูตรหรือว่า ความฝันหรือว่าความเชื่อมาทางเดียวกันอาดลาดเลยครับงวดนี้ บ่มีไผหลอกไผบ่มีไผเอาน้ำไผ ในอีกตัวหนึ่งคือหกเจ็ด
อืม
มาแหง
มาแห้งแมันบ่
มาแหงครับ แหงจนลอตเตอรี่บ่มีขายเอิ้นลอตเตอรี่มาเบิ่งก็ได้นะ
อัน
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
บ่ได้ยินซ้ำ
บ่ขายบ่
จัก
ห่อหน้าดีโพดบ่
เออ
บ่ได้
ไป ตลาด
ตลาดไสตลาด
นิดนั่นแหละ
เออลูกพญานิด
อ๋อ
ไอ้เนี่ย
กับเวียด
วิทย์ ตะวิทย์รู้จักแล้วก็สิกล้าเอื้อนใส่บุคคลบ่รู้จักกันบ่กล้าเอื้อนใส่งานเขาเจ้าหรือควันมาใส่
บ่ฮอดบ่เอิ้นซ้ำบ่แม่แม่น
คนรู้จักกันอยากเอื้อนใส่อยู่
อันบ่จักบ่กล้าเอิ้นบ่แม่
บ่แล้วเอื้อนแฮงปานนี้เขาค่อยสิว่าไปหาเรื่องเขาเจ้าเขาเจ้าสิควัดมาแล้ว อืม เพิ่นนอนอยู่ดีๆก็มาปลุกเพิ่นขึ้นนะพี่น้องนะมาปลุกเอาเลข มาปลุกเอาตัวเลขลุกขึ้นมากับท่านได้เว้าหยังมีแต่เว้าคำเดียวลุกขึ้นมาได้นะว่าท่านว่าว่าเป็นฝันได้ว่าหั่น ได้แล้วว่าซั่นนะมาคือเข้ากันคักเนาะ ว่าว่ามันนอนลงฝันได้ ลุกกลางๆขึ้นมาเนี่ยลุกขึ้นมาก็ว่าได้แล้วก็ว่าเลย เอาได้ก็เอาเอาตามนี้นะครับเด้อ
เออก็เอาตามนี้แล้ว
เอาตามนี้แหละครับเพิ่นว่าเอาซ้ำนี่ล่ะมันหลายแล้ว
มันหลายแล้ว
หรืออยากได้อีกก็มาเอางวดได้
บ้านเลขที่ของเรา
เอาบ่วันที่บ่
อ่า บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดจังไดจังอยากให้บ้านเลขที่สาเหตุ
อันนั้นอัน อันบ่แม่นฝันวาน เขาขึ้นเฮียนน่ะมาลักเอาอัน ห่อสาดถุงสาดเห็นไหม แบกไปเบิดเลยแม่ห้องน้ำเขาบักแข้งหนึ่ง
อืม
ห้องบักดังนอนหนูเมียขึ้นน่ะให้ว่าฝันจะขวางฝันมันเตือนจะขวางห้องหลังไหน
อืม
มึงเสียว่ากูไม่ยังมาสั่น
อ่า บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด
บ้านเลขที่สี่เจ็ดสินะแต่ว่าถึงฝันว่าเขาลักเอาของ ฝันว่าเขามาให้กับใครเนี่ยได้บางเสียวหยังก็ได้บางทีมิตรบ้านเลขที่ตอนไหนนี่ได้บากันตี
ตามลัทธิขันฝันขันฝันว่าคนออกความนี่ถือว่า
กันกันฝันว่ามาให้นี่เชื่อ
มาที่นี่ แต่ว่ากันฝันว่าเขาไป
ฝันว่าเขาไปนี่ล่ะนี่
บ่ทันจาก
ตาเออว่าท่านหัวจักนี่
อืมพิสูจน์
ท่านในว่าจักเทียนี่
พิสูจน์งวดนี้เนาะ
ต้องพิสูจน์วันนี้
อ่ะพิสูจน์เด้อพี่น้องเด้อแม่ยายจำเพิ่นว่าเอาพิสูจน์งวดนี้ล่ะฝันว่าคนมาลักของนะคันว่าคนฝันว่าคนเอาของมาให้นี่ได้
ขอ
อืม
ที่นอนน่ะนะที่ฐานว่าโอ้ยแกมัน อันจุกมันยากแกมันว่าฝันดีว่าสั่นวัน
อืม
ที่นอนมัน ก็ให้มีผู้หาแม่มาให้เด้อคันว่าเป็นสิ่งกับเป็นหยัง
เนี่ยบ่
มันแม่เขามาแบกเขาสา
เป็นเขา ไว้เขาหามาให้เขาหานี้เตี้ย
เออเขาเป็นมาหานี่
ว่า
ที่ว่าจังไหน
เออ
อันฝันว่าเสียนกับว่าว่าเดี๋ยวแม่นว่าเขาหาเสียนมาให้
ไว้ หาคิดมากเลย
กระคักปานหยังเดี๋ยว
เฮ้ยเขาอยากตูนน้าใจคุณล่ะ
เออ ที่นอนก็ว่าไปเว้าไปเนี่ยนะบัดนี้ฝันฝันว่าฝันว่าเขาแบกสาดหนี
อืม
ถงสาดยัดใจปากไว้ ถงบักใหญ่แม่
เอามาพิสูจน์กันพุ่นละวันที่
เออ
วันที่สิบหกเนาะบัดนี้สิบหกธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อมาพิสูจน์กัน
ยี่สิบหก วันหยังว่ามันออก งวดที่มา
ว่ามันออกวันศุกร์หรือวันเสาร์
ไม่ใช่ว่าวันศุกร์กันวันศุกร์กับวันนี้เก้าอีกละ
วันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์
วันศุกร์เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
บ่
เออ
อ๋อสั่งว่าแต่
อีหลีเห็นแล้ว
อืม
คำว่าศุกร์มันเป็นมีเป็นเก้าเป็นหกโลด